เจ้าเงาะเจ้าเงาะหมดแล้วเหรอเจ้าเงาะ
คณะสงฆ์
เฮ้ยเงาะป่า
คทากรนะคะ นางสาวณัฐสรขลุยกระโท และชุดเงาะป่าสองคนนั้นนะคะ ได้แก่นายไกรวิทย์ธนโพและนายนนทจักรสมคำสีแดงมาในธีมที่หลากหลายนะคะ จะเห็นได้ว่ามีทั้งเงาะป่าแล้วก็มีทั้งซานตาคลอสมาเลยนะคะ และตามมาด้วยขบวนของเชียร์ลีดเดอร์
สวยมาก เพลงสวย นางอาบ
และขบวนสีสุดท้ายที่จะเดินออกจากสนามนะคะ ได้เข้าร่วมพิธีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ทีละสี เออ เงาะป่าบาบา
สำหรับขบวนพาเหรดในปีนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่านักกีฬาของทุกสี
เฮ้ยทำไมสีนี้เยอะจังอ่ะ
ร่วมใจกันสามัคคีกันรังสรรค์ขบวนออกมาอย่างงดงามค่ะ
สีแดงทำไมเยอะจัง เท่เท่เท่
ในแต่ละสีก็ล้วนแต่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
เท่ เออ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 
เวลามันก้มนะเสียว
มีสีอีกแล้วมีสีอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
เขามีเทียบ
ไม่เกรงมาข่มเหงดูหมิ่นเราจะสู้จนสิ้นไม่ให้ใครลบหลู่เกียรติศักดิ์สีแดงนั้นกระเดื่องเฟื่องฟูเราจะสู้ไม่ยอมแพ้ใคร มานะเขาไว้ อดทน และมีวินัย เอาชิงเอาชัย มาให้สีเล่า สู้เขาชัยชนะอย่าลดอย่าละมานะเข้าไว้ อดทนและมีวินัยเอาชิงเอาชัยมาให้สีเล่า
จัดแถวลูกจัดแถว
ไม่ไม่เด็กพอเขาแต่งหน้าน่ะ มันจะมองแบบว่าในแนวทางเดียวกันถ้าเป็นช่างคนเดียวกันแต่งหน้า
ไม่ไม่น้องน้องที่เขาประกวดนะครับ น้องที่เขาประกวดเนี่ยกับคนนั้นน่ะ นั่นน่ะกับคนใกล้ๆซานตาคลอสอ่ะ เออใกล้ๆคริสต์มาสอ่ะ เออผมว่าหน้าคล้ายๆกัน
โครงโครงหน้า
อืม
สกัดดาวรุ่งไปหนึ่ง
บล็อกแล้วหนึ่งแมตช์
ว่า
เอาไม้จ่อโทรเอาไม้จ่อโทรศัพท์เอา
ไม่จ่อเลยลูก ไม่จ่อเลยลูก
เปิดโทรศัพท์เอาแล้วไม้จ่อเลยถ้ามันไม่ได้ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห เอาโบราณเอาโบราณเอาโบราณ
เอาทุกช็อตนั่งเสลี่ยงก็เอารจนานั่งเสลี่ยงเอาเงาะอยู่ไหนล่ะออกมายัง สรุปเป็นรจนาหรือเป็นอันแม่ย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยไอ้ตบมือให้เพื่อนแน่สวย
เออ เออ เราจะจะเชียร์จะเชียร์นะแก โอ้เด็กปีนี้ รักจริงหรือเปล่า
ใจ จะชั่วไว้รักษาไว้ ไปชั่วกัน วิทยาลัยการอาชีพนาแก นั่นเป็นนำแสงส่องทางแห่งปัญญา วกนาแกมีชื่อเสียงเด่นดีมีค่า ด้านอาชีวศึกษาเพื่อประชาชน พัฒนาการจัดการอาชีวะ
กูยังร้องไม่ได้เลยเนี่ย
ปลุกจิตอาสาบริการชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกทักษะมานะอดทน สร้างอาชีพชนและเยาวชนให้ก้าวนำ ปรัชญาวิทยาลัยรวมดาวคานทักษะชำนาญสร้างความรู้ผูกคุณธรรม สีขาวเขียวสัญลักษณ์รวมจดจำจริยธรรมนำความเจริญบกนาแก
โอ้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  ไอเป็นห่วงไอห่วงคนข้างล่าง โอ้โอ้
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อืมจะตก อืม
เพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่ง
ไปทุกที่ทุกที่ใจเย็นจังเลยเพลงมา
อาจารย์นึกน้อย
เออ
เอามันเป็นคอนเซปต์ คอนเซปต์โอ้ยกล้องหลุด <laughs> กล้องดูพื้น
กล้องหลุดเหรอ
ซื้อ ต้องซื้อแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะร้องให้ฟังด้วยนะ เมื่อคืนใครน็อก เมื่อคืนใครน็อก
ไม่มี
เหรอ
นะ แล้วมีมีร้องเพลงกันด้วยเหรอ
นั่นสิ ไม่รู้ใครเป็นตัวนำจะเอาระเบิดไปวาง
แย่จริงๆเลย
เขาต้องซ้อมกีฬาสีไง
เนาะ
ซ้อมสแตนเชียร์เมื่อคืน
นางทาสีเหรอเมื่อคืน น้องทาสีน้องไม่ได้ทำอะไร น้องจุนชนะ ต่อมากเลยแก
ถึงว่าเสียงดัง นอนไม่หลับเลย
ไม่เห็นห้องร้องโต้งนะแบบ แต่แต่จุนก็ทาสีเรียกน้องโต้งน้องโต้ง
อ้าว
ต่ออยู่ในดงต่อนี่คือแบบ
จริงๆเลย เอาชื่อเราไปอ้างตลอด
ไม่เอ๋ทำอะไร ไม่รู้บาปบุญคุณโทษ
เลิศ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 
นี่
และสีแดงขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
เออเลิศเลิศเออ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 
เอาอีก เอาอีก
เออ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 
เอา
ไป
ตาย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 
เออรู้จักซ้ายขวาไหมไปไปไปเร็วเชิดเชิด เชิดเชิดเชิดเออเออเออ
และทีมต่อไป